นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้อง ผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ การให้ ธรรมะเป็นทาน ชนะ การให้ทั้งปวง บุญกุศลใดๆ ที่ญาติโยม กระทำไว้ แล้วอาตมาภาพก็ติดค้างบุญกุศล เหล่านั้น ของญาติโยมทั้งหลายอยู่ อาตมาภาพก็ขอชดใช้ บุญกุศลที่ญาติโยมกระทำมาด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน บุญคุณ ของแม่พระธรณี ที่รองรับ ร่างกาย ขันธ์ธาตุ ของอาตมาภาพ เทวดาที่ได้นำ มาเกิดเป็นมนุษย์ บุญคุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด บุญคุณของครูอุปัชฌาย์อาจารย์ บุญคุณของท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย อาตมาภาพก็ขอชดใช้ ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน หนี้เวรหนี้กรรม ต่อสัตว์เล็กสัตว์น้อย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ มีต่อกันมา ทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติ ทั้งที่ จำได้จำไม่ได้ ทั้งที่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว อาตมาภาพก็ขอ ชำระหนี้เวรหนี้กรรมเหล่านั้นด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทานชนะ การให้ทั้งปวง ญาติโยม วันนี้ ก็ขอชำระ บุญกุศลที่ญาติโยมได้กระทำมา ก็คือ คุณโยมเลื่อนนิ่มประเสริฐ ได้ร่วม ทำบุญทุกๆอย่างมา 3,100 บาท นาวาอากาศโทนิยมแล้วก็คุณแม่สมใจ อาติลักษณะ นะ ร่วม ทั้ง เครือญาติและบริวาร ร่วมทำบุญหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรือสุพรรณหงส์มา 2,400 บาท แล้วก็คุณโยมสุมนาภูลสุข ร่วมทำบุญหล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็ หลวงพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 มานะ 2,000 บาทแล้วก็ร่วมสร้างเรือสุพรรณหงส์มา500 บาท แล้วก็ คุณโยมสุมิตรภูลสุขนะร่วมทำบุญมาด้วย500 บาท นะกดโมทนานะแล้วก็ คุณโยมจิตเจริญ นะร่วมทำบุญ หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรมา200 บาทหล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 200 บาท ร่วมสร้างบันได200 บาทแล้วก็เรือสุพรรณหงส์200 บาทนะแล้วก็บำรุงรายการธรรมะ ให้ธรรมะเป็นทานมาอีก500 บาท ก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคนนะ เมื่อ พิจารณาอย่างนี้ญาติโยม พระคุณที่ หลวงปู่ โลกเทพอุดร ท่าน มีนะ ท่านได้ให้ ชำระ หนี้ ทั้งหนี้บุญหนี้กุศลหนี้บุญหนี้คุณ หนี้เวรหนี้กรรมเนี่ย ทำให้เรา ได้ มีจิตใจ อ่อนโยนลง รู้จักบุญรู้จักคุณ โดยเฉพาะ บุญคุณ ของแผ่นดิน บุญคุณของแม่พระธรณี ที่รองรับ อัตภาพร่างกายของเรา โดยเฉพาะ แผ่นดินอันเป็นแดนเกิด นะ แผ่นดินที่เป็นแดนเกิด ถิ่นกำเนิด ถึงแม้เราจะไปอยู่ณที่ใด ประเทศใด ก็ไม่ควร ลืมพระคุณ ของ ดินแดนเกิด ประเทศที่เกิด เพราะนั่นคือ สถานที่ ให้กำเนิด เกิดเรามา ซึ่งทั้ง บรรพบุรุษบรรพชนปู่ย่าตายายบิดามารดาที่เกี่ยวข้องกับเราก็อยู่ ในถิ่นอยู่ในประเทศ ที่เราเกิด เหมือนกับ เรา มีบิดามารดาที่ให้กำเนิดแล้ว แล้วเราได้ไปอาศัย บิดามารดาบุญธรรม ที่ดูแล เลี้ยงดูเรา แล้วเราจะลืม บุญคุณ ของมารดาบิดาที่ให้กำเนิด ไม่ได้ เพราะมารดาบิดาที่ให้กำเนิดนั้น มีพระคุณ อย่างสูงสุดญาติโยม นะถึงแม้ว่า เราจะไปอาศัยบุคคลอื่นอยู่ก็ตาม นะถึงเราจะไป เห็นว่า บุคคลที่เราอาศัยอยู่จะมีบุญคุณ มากกว่า บิดามารดาของเราก็ไม่ได้ หรือจะไปเห็น ถิ่นอื่นประเทศอื่น มีบุญคุณต่อเรามากกว่า ประเทศไทยของเรา ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของเราก็ไม่ได้ เนี่ยนะ ญาติโยมฉะนั้น เมื่อ คิดได้อย่างนี้ นี่คือ สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่หลวงปู่ เทพโลกอุดร ได้ให้ประโยชน์ แก่เรา ซึ่งหลวงปู่เทพโลกอุดร หรือหลวงปู่พระอุตรเถระเนี่ย ท่านมีพระคุณ ต่อ ชาวสุวรรณภูมิ หรือต่อชาว สยามหรือประชาชนคนไทย เพราะท่าน เป็นผู้ที่ เสี่ยงชีวิต นำสมบัติอันล้ำค่า มาสู่สุวรรณภูมิ พร้อม กับ หลวงปู่โสณเถระญาติโยมมาพร้อมกัน หลวงปู่พระเถระนะพระโสณเถระ และหลวงปู่พระอุตรเถระเนี่ย นำสิ่งอันล้ำค่าที่สุด ก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า มาอย่างสุวรรณภูมิ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 234 ญาติโยมนี่คือ พระคุณ นะอันสูงสุดเพราะว่าเมื่อ หลวงปู่ พระโสณเถระและหลวงปู่ พระอุตรเถระ นำสิ่งอันล้ำค่าที่สุดก็คือพระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า มาณสุวรรณภูมิ ทำให้ดินแดนสุวรรณภูมินั้น สูงขึ้น แล้วก็มีคุณค่า เป็นอุปนิสัยเป็นอัจฉาสัยของชาวสุวรรณภูมิ ที่อ่อนโยน รู้จัก เวรรู้จักกรรม รู้จัก การมีสติ รู้จักความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาป รู้จักความกตัญญูรู้คุณ นี่คือ พระคุณ ที่หลวงปู่เทพโลกอุดร ฉะนั้นการ หล่อหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นจึงเป็นการ ตอบแทนบุญคุณพระพุทธศาสนา แล้วก็บุญคุณของพระพุทธเจ้า เพราะ สิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ก็คือพระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง ซึ่ง พวกเรา ได้รับ ได้ซึมซาบ ได้ เรียนรู้ ได้ฟังพระธรรมแล้วก็ได้ทำ มหากุศลอันสูงสุดก็คือการให้ธรรมะเป็นทานอย่างนี้ เพราะอาศัยหลวงปู่ เทพโลกอุดร ท่านนำพระธรรมซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่า มาสู่สุวรรณภูมิ แล้วก็ การหล่อพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน เพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9นะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น พระองค์ทรงมีคุณาธิคุณ ต่อ ประชาราษฎร ต่อประชาชนคนไทย อย่างสูงสุดนะ เพราะว่าพระองค์ ทรงธรรม ทรงทศพิธราชธรรมการที่เรา ได้ ระลึกนึกถึงคุณ ของพระองค์ ตอบแทนบุญคุณของพระองค์ด้วยการ หล่อพระบรมรูปของพระองค์ ถือว่าเป็นการตอบแทน พระคุณ ของพระองค์ พระองค์มีพระคุณอย่างมาก ต่อประชาชนคนไทย ซึ่ง พระคุณของพระองค์นั้น เมื่อเราระลึกถึง ก็มีแต่ความเจริญ ฉะนั้น ทั้งหลวงปู่เทพโลกอุดร ทั้ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ย ทรงมีพระคุณสูงสุด ฉะนั้นการที่ได้ ร่วมหล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็ ร่วมหล่อ พระบรมรูป ของในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ย จึงถือว่าเป็นการ ชำระหนี้พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พระพุทธเจ้า แล้วก็ชำระหนี้แผ่นดิน นะซึ่ง เมื่อเรา ได้ระลึกถึง ได้นึกถึงญาติโยมเราจะรู้ว่า เรา เป็นหนี้ พระพุทธเจ้า เป็นหนี้พระพุทธศาสนา เป็นหนี้แผ่นดิน เมื่อเรา ชำระหนี้ เท่ากับเราได้สร้างกุศลด้วย เพิ่มภูมิกุศลนะ สร้างกุศล เพราะว่าการ รู้จัก คุณ แล้ว ตอบแทนคุณ เรียกว่า กตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมาย ของคนดี ฉะนั้นเมื่อเราระลึกถึง พระคุณ อย่าง ต่อเนื่อง แล้วเราก็ ชำระหนี้ ทุกๆวัน นะชื่อว่า จิตใจของเรานั้น อ่อนโยน แล้วพร้อมรับ ความดีเพราะว่า บุคคลผู้ กตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี การเป็นคนดี กระทำได้ยาก นะแต่เราก็มีโอกาสที่จะกระทำได้ วันที่5กุมภาพันธ์พุทธศักราช2559นะญาติโยม2560นะ วันที่5กุมภาพันธ์นะตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้น9ค่ำเดือน3นะก็อย่าลืม ร่วมทำบุญนะหล่อ พระบรมหล่อหลวงปู่เทพโลกุดรแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่9กันนะ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของท้าววิราพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสุพรรณหงส์ ถวายพุทธเจ้า28พระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วก็ นะเป็นราชพาหนะให้กับบุรพกษัตริย์ของชาวไทยแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะเพื่อ ไปนมัสการพระจุฬามณีและพระศรีอริยเมตไตร และร่วมทำบุญในการหล่อพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดร ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194-063-6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194-063-6374 ญาติ ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันนมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ญาติโยมก็มากันนะวันพุธวันเสาร์อาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิ อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้นจนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปทวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร